สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะ เดี๋ยวดู DE สี่สิบ ตัวแรกไว้เทรดช่วงตลาดลอนดอนนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ใน Time Frame Day เนาะ Day เมื่อวานเนี่ยก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะคะ ราคาเนี่ยก็มีการหลุดแนวรับสำคัญไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำลาย demand ทิ้งไปแล้วนะคะ ส่วนถ้าเรามองโครงสร้างแค่ชุดนี้เนี่ยกราฟใน Time Frame Day เนี่ยก็เป็นขาลงไปแล้ว เพราะว่าเขาเข้าเงื่อนไขการตีสองสวิงลงได้นะคะ ส่วนใน Time Frame เอช สี่ ค่ะ ก็โครงสร้างเป็นขาลงชัดเจน และ Time Frame เอช หนึ่ง โครงสร้างก็เป็นขาลงชัดเจนเช่นกันนะคะ แผนเทรดที่เราจะรอเล่นในช่วงตลาดลอนดอนเนาะบ่ายสามโมงเป็นต้นไปก็เดี๋ยวเรารอหาจังหวะเด้ง sell เมื่อราคาวิ่งกลับขึ้นมาที่บริเวณ สองสามเก้าสองแปดจุดแปด และตรงนี้นะคะชิดเนื้อชิดไส้นะคะ ตรงนี้ สองสามเก้าศูนย์หนึ่งจุดหก ที่เขาเปิด gap ลงมาเดี๋ยวเขากลับขึ้นไปตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีสัญญาณการกลับตัว หรือเกิดสัญญาณพฤติกรรมแท่งเทียนใน Time Frame เอช หนึ่ง อาจจะเป็นแท่ง doji หรือว่าเป็นแท่งกลืนกินเลยนะคะ หรือเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าไม่สามารถที่จะเอาชนะแนวต้านตรงนี้ก่อนหน้าได้ เราสามารถที่จะพิจารณาหาจุดเด้ง sell แล้วก็ confirm การหาจุดเข้าใน Time Frame เล็กนะคะ DE สี่สิบ นั้นก็มีมุมมองว่าน่าเทรด sell เดี๋ยวรอเรารอเล่นจังหวะนี้นะคะ ส่วน ยู เอส สามสิบ เนาะเมื่อวานก็ราคาก็ทิ้งตัวลงมาแล้วก็มาใช้ Demand Zone ชุดนี้แล้วเขาก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะหาจุดเข้ายังไงเนาะเดี๋ยวแอดขอเริ่มกันที่ Time Frame Day นะคะ Day เมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงแต่ว่าอิทธิพลของเทรนเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นอยู่นะ แนวรับสำคัญที่ราคาเกิดพฤติกรรมการ reject แล้วก็มีแรงซื้อกลับก็แนวชุดนี้ใน Time Frame Day นะคะ ซึ่งมี Demand Zone รองรับราคาอยู่ ส่วนใน Time Frame เอช สี่ กราฟเนี่ยถ้าเกิดว่าซูมแค่ชุดนี้เขาก็เป็นเทรนขาลงแต่ว่าเป็นเทรนขาลงที่มาหา demand หรือว่าแนวรับใน Time Frame Day นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีพฤติกรรมราคาที่มันมีแรงซื้อนะคะ แรงซื้อแรงขายต่อสู้กันอยู่ แล้วเกิดสัญญาณการพักตัวนะคะ มุมมองหน้าเทรด อ่า ยู เอส สามสิบ ในวันนี้เนาะก็ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้นะคะ ซึ่งมันมีแท่งเทียนที่มันเป็นแรงซื้อกลับขึ้นไป เพราะว่าเขามาติด demand ใน Time Frame Day เนาะเดี๋ยวเราหาจังหวะเข้า buy ในช่วงตลาดลอนดอนนะคะ เมื่อราคากลับลงมาทดสอบชุดนี้แล้วเกิดสัญญาณการ break out ในภาพของ Time Frame เล็ก buy แล้วไปเก็บที่แนวต้านบริเวณชุดนี้นะคะ เพราะว่าราคาที่วิ่งลงมาเนี่ยเกิดพฤติกรรมการ sideway เนาะไม่ทำ low ต่ำไม่ทำ high ใหม่ แสดงว่าสามารถที่จะพิจารณาเล่น buy แนวรับ sell แนวต้าน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรารอเล่นช่วงตลาดอเมริกาเนาะซึ่งเขาไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า เราก็จะรอเด้ง sell ที่เดิมนะคะ ตามที่เมื่อวานได้วิเคราะห์กราฟไปชุดประมาณแถวๆนี้ แต่ทีนี้ราคาเนี่ยมันมีการหลุดทำ lower low นะคะ เดี๋ยวจะขยับแนวต้านให้นะคะ แนวต้านที่ราคาจะขึ้นมาทดสอบแล้วเรารอพิจารณาเด้ง sell ก็คือแนวบริเวณชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาจังหวะ sell ระยะความคุ้มค่าของการวิ่งก็จากแนวรับไปถึงแนวต้านก็ประมาณนะคะ ชุดนี้ที่ประมาณสัก สามพัน กว่าจุด ซึ่ง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ก็สามารถที่จะพิจารณาเก็บกำไรได้นะคะ US สามสิบ ขอสรุปเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอ sell ที่ราคาประมาณสัก สี่เจ็ดสามศูนย์แปดจุดสาม และ สี่เจ็ดสามสามเจ็ดจุดสี่ ตรงนี้มันเข้าเงื่อนไข checklist และแนวรับนะคะเนี่ยเป็นแนวรับ sideway ซึ่งราคามาทดสอบ demand ใน Time Frame Day แล้วก็มันมีแรงซื้อแรงขายมีแรงซื้อกลับแอบแฝงอยู่ ถ้าเกิดว่าราคาย้อนกลับลงมาแล้วเกิดสัญญาณการ reject กลับนะคะ หรือเกิดการปฏิเสธราคาเพื่อไม่ให้ราคาลงต่อนะคะ เราสามารถที่จะพิจารณาหาจุดเข้า buy ตามราคา สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าจุดแปด ถึง สี่หกเก้าเก้าเก้าจุดหก ได้เลยนะคะ ถ้ามองไปที่ซ้ายมือมันก็มี throwback หรือว่าแนว demand รองรับราคาไว้อยู่ เราก็สามารถที่จะเล่นชุดนี้ได้นะคะ ส่วน NASDAQ หนึ่งร้อย นะคะ หรือว่า ยู เอส หนึ่งร้อย เนี่ยก็ เดี๋ยวดูใน Time Frame Day เนาะ Day เมื่อวานปิดเป็นแท่งเทียนสีแดง เป็นแดงกลืนกิน แต่ว่าอิทธิพลของ Time Frame Day เนี่ยกราฟมันเป็นขาขึ้นอยู่ ซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวรับที่เหนียวจัดเลยนะคะ มีแรงซื้อแล้วก็เกิดพฤติกรรมการ breakout ถ้าเกิดว่ามองจาก Time Frame Day เนาะเขาเกิดการ break out and retest ตอนนี้เหมือนเรากำลังเล่นจังหวะ retest ใน Time Frame Day ซึ่งกราฟเป็นขาขึ้น แล้วเขาก็เข้าเงื่อนไขของการเป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะคะ คือเข้าเงื่อนไข checklist นั่นเอง ส่วนใน Time Frame เอช สี่ ถ้าเกิดว่ามุมมองแค่มองตรงนี้เขาเป็นเทรนขาลง แต่ว่าลงมารับในแนวรับของ Time Frame Day นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเทรด buy หรือเทรด sell หรือเทรดสวนเทรนก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเทรดสวนเทรนเราจะต้องมีมุมมองว่า checklist ที่สวนเทรนตรงนั้น วัดระยะความคุ้มค่า Profit Margin คุ้มไหม อาร์ อาร์ เก็บคุ้มหรือเปล่า แล้วก็ราคาที่มันมา reject บริเวณแนวรับหรือแนวต้านที่เราจะเทรดสวนเทรนตรงนั้นมันมีสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนใน Time Frame เอช สี่ หรือ เอช หนึ่ง หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราเทรดสวนเทรนเนาะเราต้องรอให้มันมีแท่งเทียนของ Time Frame ที่ใหญ่กว่า ซึ่งเป็นการ confirm ที่บ่งบอกว่าอิทธิพลของเทรนราคาก็จะลงต่อหรือขึ้นต่อไปหาแนวนั้นๆถัดไปนะคะ ส่วนแผนเทรด ยู เอส หนึ่งร้อย นะคะ ใน Time Frame เอช สี่ เนี่ยเขาเป็นขาลงเนาะ ถ้าเราจะรอพิจารณาหาจุดเล่นตามโครงสร้างราคากราฟที่เป็นขาขึ้นใน Time Frame Day นะ ซึ่งแนวนี้เลยนะคะ ถ้าเขากลับลงมาอีกรอบแล้วไม่ผ่านเนาะ ไม่ผ่านแนวนะคะ แล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวหรือว่าถ้าจะให้ดีกว่าจะถึงช่วงตลาดอเมริกาเนี่ย ราคาก็จะเกิดพฤติกรรมการพักตัว เพราะว่ามันจะวิ่งสามทุ่มครึ่ง แล้วถ้าเขาย้อนกลับลงมาทดสอบรูดเอาตรงเนื้อเทียนตรงนี้เนี่ยชิดเนื้อชิดไส้นะคะ แล้วลงมาใน Time Frame เล็กๆแบบนี้ แล้วเกิดสัญญาณการพักแล้ว breakout ราคาก็จะกลับพุ่งขึ้นแรง แต่ว่าต้องหาแนวรับสำคัญให้เจอก่อน แนวที่เราจะรอ buy ก็คือแนวนี้เลย ส่วนแนวต้านนะคะ เดี๋ยวแอดกลับไปที่ Time Frame เอช สี่ เนาะ ที่เราจะรอหาจังหวะเด้ง sell ตามโครงสร้างราคากราฟที่เขาเป็นขาลงใน Time Frame เอช สี่ กับ เอช หนึ่ง ก็แนวบริเวณชุดนี้นะคะ ที่ราคาจะขึ้นมาทดสอบเนาะ ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งขึ้นมาในช่วงตลาดลอนดอนแล้วไม่สามารถที่จะชนะ high ก่อนหน้าได้ ซึ่งเป็น high ล่าสุดที่เขาทำเอาไว้ก็คือแนวบริเวณราคาตรงนี้ที่ สอง ห้าเจ็ดเจ็ดแปดจุดแปด ถ้าเกิดว่าราคาวิ่งขึ้นมาแล้วมาจ่อแนวไว้ เกิดพฤติกรรมราคามีแท่งเทียนกลับตัวใน Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ย อย่างเช่น มีแท่งเทียนสีแดงเนาะ เราก็สามารถที่จะพิจารณาหาจุดเด้ง sell เขาก็จะย้อนกลับลงมาชุดนี้ พอชุดนี้ถ้ากลับลงมาแล้วไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้า มีสัญญาณการเกิดการปฏิเสธราคาหรือการ reject ที่เด้งกลับไปก่อนแล้วสุดท้าย Time Frame เล็กก็จะกลับมาทดสอบ เราสามารถหาจุดเข้า buy มันเป็นแนวรับใน Time Frame Day นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นในกรอบนี้ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าราคาเขาหลุดลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะแสดงอาการบอกเองนะคะว่าตรงนี้รับไม่อยู่แล้วนะคะ ถ้าแนวถัดไปที่เราจะรอรับราคาเมื่อราคาเขาหลุดจากบริเวณชุดนี้ที่แอดได้วิเคราะห์กราฟแนวรับตรงนี้ไว้ให้นะคะ ถ้าหลุดลงมาเนาะเราก็จะต้องรอเด้ง sell ลงมา แต่ว่าแนวถัดไปเราต้องหาแนวก่อนว่าแนวไหนที่ราคามีโอกาสที่จะกลับมาทดสอบก็ซึ่งแนวนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาหลุดเราก็รอดูแท่งเทียนการกลับตัวหรือแท่งกลืนกิน เวลาที่ราคามันเกิดพฤติกรรมการหลุดแนวบางทีใน Time Frame เอช หนึ่ง อาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณ confirm อะไรที่บ่งว่ามันเกิดแท่งเทียนกลืนกินไหม ให้ใช้ Time Frame เอ็ม สิบห้า นะคะ เป็นตัวที่บ่งบอกว่าอิทธิพลของเทรนมันหลุดแนวแล้ว หรือว่ามันเป็นขาลงทิศทางตามเทรนของ Time Frame เอช หนึ่ง ที่เป็นขาลง ถ้าเขาจะหลุดตรงนี้นะ แนวถัดไปที่เราจะรอรับก็คือแนวบริเวณชุดนี้ แนวรับที่ราคาจะลงมาเล่น ถ้าเราเฝ้ากราฟอยู่แล้วหลุดแบบ real time ในช่วงจังหวะ timing ที่กราฟวิ่งแล้วก็ follow sell ตามได้เลย ก็คือเล่นจังหวะ breakout ได้เลย ราคาที่วิ่งแรงๆนะคะ มันก็จะวิ่งในช่วงตลาดเปิดเนาะสำหรับแผนเทรด ดัชนีก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอเด้ง sell ชุดนี้นะคะ ส่วนย่อ buy ก็เดี๋ยวรอจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าราคาไม่หลุด แต่ถ้าหลุด follow เล่น breakout แล้วมารอรับราคาจังหวะชุดนี้ก็สามารถที่จะหาจังหวะเข้า buy ขึ้นได้เช่นกันนะคะ เพราะมันเป็นแนวรับแล้วก็มี demand แอบซ่อนอยู่นั่นเอง ส่วนน้องทองค่ะ เดี๋ยวดูใน time frame day เนาะ day เมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะคะ ส่วนใน time frame เอช สี่ กราฟเนี่ยก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่และ time frame เอช หนึ่ง เขาก็เป็นเทรนขาลงอยู่เนาะ ตอนนี้ราคาเนี่ยก็มาหาแนวรับที่มันเป็น demand ใน time frame เอช หนึ่ง แล้วก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปนะคะ แผนเทรดวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ไว้ สอง แผนเนาะ สอง มุมมอง ราคาที่เราจะรอพิจารณาหาจุดเด้ง sell เดี๋ยวขออยู่ใน time frame เอช สี่ นะคะ แนวที่ราคาจะกลับมาทดสอบนะ ก็แนวบริเวณชุดนี้เลยที่เดิมนะคะ ที่ประมาณราคา สามเก้าเก้าสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง สี่ศูนย์ศูนย์สองจุดห้าเจ็ด ชุดนี้ก็ทดสอบก่อนการเลือกทางว่าจะขึ้นไปต่อไหม หรือว่าจะลงไปต่อ ส่วนในแนวรับสำคัญที่ถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นไปแล้วไม่ผ่านเนาะ เขาก็จะกลับมาเล่นชุดนี้นะคะ แนวบริเวณชุดนี้ ที่ประมาณ สามเก้าห้าส สองจุดสามหก ที่ราคามันวิ่งเกิดพฤติกรรมการ break out ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าหลังจากที่ฟังคลิปจบแล้วแท่งเทียนมันเกิดพฤติกรรมเป็นแท่งเทียนสีเขียวเนาะ เราสามารถที่จะรอให้ราคาเนี่ยย่อกลับลงมาทดสอบ แล้วก็ไปเก็บที่บริเวณแนวนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาเกิดพฤติกรรมการ sideway เนาะ เป็น sideway down ซึ่งมันก็จะมีแนวรับแนวต้านเยอะไปหมด ใช้พฤติกรรมราคาที่มันมีแรงซื้อแอบแฝง หรือว่ามันมี demand ตรงนี้ เราจะได้เห็นว่าราคามันรับอยู่ แท่งเทียนในอดีตมันทิ้งร่องรอยเอาไว้ ก็ใช้ตัวนี้เป็นสัญญาณ confirm ช่วยด้วยนะคะ จากแนวที่ตีเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปใน time frame เอช สี่ มันก็จะมี supply ใน time frame เอช สี่ ซ้อนอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองกวาดสายตาเฉยๆ ก็จะเห็นเป็นแนวรับแนวต้านเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนเทรดของน้องทองที่เดี๋ยวแอดให้ไว้ สอง แผนเนาะ แนวที่เราจะรอย่อ buy นะคะ ก็ชุดนี้ สามเก้าห้าสองจุดสามหก ส่วนแนวที่เราจะรอเด้ง sell นะคะ สามเก้าเก้าสี่ จุด หนึ่งหนึ่ง นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าพฤติกรรมราคาที่บ่งบอกว่ามีแรงซื้อกลับแบบรุนแรงนะคะ แล้วเกิดพฤติกรรมการ break out นะ เขาจะต้องเบรกแนวต้านที่ตีเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นแนวด่านสุดท้ายและที่เขาพยายามทดสอบแล้วเขาไม่สามารถที่จะผ่าน แล้วอยู่ๆก็มีแท่งเทียนอิทธิพลของเทรนที่บ่งบอกว่าภาพใหญ่กราฟยังเป็นขาขึ้น แล้ว time frame เอช หนึ่ง เกิดพฤติกรรมมีแรงซื้อหรือสร้างร่องรอย ที่บ่งบอกว่าเกิดการ break out เส้นกดราคา เขาจะต้องชนะแนว สามเก้าเก้าสี่จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เราก็หาจังหวะย่อ buy ส่วนแนวที่มันเบรกแล้วถูกทำลายทิ้งมันจะกลายเป็นแนวรับ แนวชุดนี้ก็กลับหน้าเล่นเป็นหน้าเทรด buy แต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่ผ่านนะคะ มีสัญญาณการกลับตัวก็ใช้แนวนี้เป็นจุดที่เอาไว้หาจังหวะเด้ง sell สำหรับแผนเทรดดัชนีและน้องทองก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ